สวัสดีค่ะ ตอนนี้แม่ส้มอยู่ที่ตลาดหน้าเขื่อนป่าสักนะคะ มาเจอหอยเพื่อนๆ หอยตลับตัวใหญ่มาก อันนี้หอย อันนี้หอยอะไรนะคะ หอยนกเขา
อันนี้เอาไปยำ ต้มแล้วก็ยำ
หอยนกเขา เอาไปต้มแล้วก็ไปยำ เพื่อนๆ ยี่สิบบาทเยอะมาก เอาอันนี้สองถุง อันนี้สองถุงค่ะ นี่ค่ะ ตัวใหญ่แล้วก็สะอาดมากเพื่อนๆ แม่ส้มซื้อไปสี่ถุงค่ะ เดี๋ยวไปดูร้านอื่นกันเนาะ เจอหอยอีกแล้วค่ะ หอยจุ๊บเพื่อนๆ เมื่อกี้นี้ซื้อหอยอันนี้ เดี๋ยวแม่ส้มซื้อหอยอันนี้ไปกินนะคะ เดี๋ยวไปเจอร้านถัดไปค่ะ เพื่อนๆ แม่ส้มมาเจออันนี้ค่ะ ข้าวต้มมัดแบบใหญ่มาก เอามัดละเท่าไหร่คะ เอาให้สองมัดค่ะ และอันนี้ค่ะ หน่อไม้ชอบกิน อันนี้ก็จะมีผักแบบบ้านๆนะคะ สะดุดตามากคือข้าวต้มค่ะ ใหญ่มาก มาเจอของชอบอีกแล้วค่ะ อันนี้เป็นผักกาดดอง ผักเสี้ยนดอง ของชอบทั้งนั้นเลยค่ะเพื่อนๆ อันนี้เป็นคลิปต่อนะคะเพื่อนๆ แม่ส้มมาเจอชะอม กำละยี่สิบบาท ที่บ้านแม่ส้มสามสิบค่ะ เลยจัดไปสองกำ เดี๋ยวเจอร้านต่อไปนะคะ นี่ค่ะ
ป้ามันนี้มีแต่สาลี่
อันนี้เป็นของชอบนะคะ ถุงละยี่สิบเพื่อนๆ ปกติเขาจะมีจิ้งหรีดแล้วก็มีจิ้ง
มีมีหนอน
จิ้งโปมอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะวันนี้มีตัวเดียววันนี้
ตัวใหญ่ๆ ตลาดหน้าเขื่อนนะคะ น่ากินค่ะ ทางนู้นค่ะ จะมีร้านที่ขายพวกกุ้งไม่แน่ใจว่าวันนี้มาหรือเปล่า เดี๋ยวไปดูกันนะคะ วันนี้ไม่มี มีแต่หอยแต่แม่ส้มซื้อแล้ว มีใบกะเพรา น่ากิน นี่จ้า เจอของ ของชอบเพื่อนๆ ย่างแบบ ย่างตรงนี้เลยค่ะ เดี๋ยวแม่ส้มจะต้องจัดไปหนึ่งจานนะคะ ร้านนี้เคยซื้ออร่อยเผ็ดแซ่บ ถ้าเพื่อนๆอยากตามมาซื้อหนูปกติจะมีกุ้งด้วยนะคะ ซื้ออาหารซื้อผักบ้านๆก็มาหน้าเขื่อนได้นะคะ จบคลิปแล้วนะคะสำหรับคลิปตลาดหน้าเขื่อนสวัสดีค่ะ